สวัสดีครับแม่ๆ ครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมก็สายด่วนนะครับ จากจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับแม่ๆ เพราะว่าควาญต้นนะครับไม่สบายนะครับ ควาญต้นพลายเด่นชัยไม่สบายนะครับ ก็ควาญรักก็พาควาญสวรรค์นะครับ มานะครับ มาเยี่ยมนะครับ ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นี่ครับ มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ก็เมื่อเรา นอน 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 หมอเขามาฉีดยาอยู่ ยาแก้ ยาลดกรด เข็มสุดท้าย
เจ็บอยู่ที่ไหน
ครับ
เจ็บอยู่ที่
แค่เนี้ยดิ
เรื่อยๆ ไข้ในก็ห้องเล่นอยู่
ไข้แน่อยู่
ต้องอัปเดต
ลองหัวไปลงคนสิฉีดยานี่ เป็นยังไงดู นี่ระยะเข็มสุดท้ายเลยอะ ยาแก้ลดกรดมันก็ฉีดให้ ที่ตั้งแต่อัดเนี่ย ก่อนมันจะชั่วโมงชั่วโมง
ปั๊มก็อยู่นี่กับแม่ก็ได้ดอก พ่อสิออกไปหาหมอ หมอก็ว่า
เวลาพาเอาไปนอนเพิ่นก็ได้
นอนรถนี่แหละครับ นำเลยนอน บ่ถืกยาแล้ววะทีแรก